พอไปถึงที่ผมจะเข้าเกียร์เดินหน้าได้นะครับ มันมีคนมาดึงประตู แล้วก็พูดแบบเสียงดังเลยเป็นภาษาพม่า ผมตกใจมาก ผมก็เลยเหยียบออกมาเลย โอ้โห ใจหายแวบแล้วตอนนั้นผมคิดว่าผมจะโดนปล้นแน่เลย ดีที่ผมล็อกประตูไว้นะครับ เมื่อกี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือ ผมมาส่งผู้โดยสารใน นวมินทร์24 เป็นพม่า3 คน แล้วแบบท่าทีแบบ น่ากลัว แล้วตอนนี้ มันเป็นซอยที่เปี่ยวมากนะครับ ซอยนวมินทร์24 ถ้าใครเคยมานะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นซอยตันแล้วก็เปี่ยวมากลึกมาก ทีนี้ผมไปจอดเสร็จปุ๊บส่งปุ๊บ ก็เลย ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูแล้วก็ ลงไป เขาก็ลงไป ผมก็ค่อยถอยออกมาเพราะมันเป็นซอยตันไงต้องถอยรถออก และมืดเปี่ยวมากอ่ะถอยค่อยๆถอยช้าๆช้าๆช้าๆ พอไปถึงที่ผมจะเข้าเกียร์เดินหน้าได้นะครับ มันมีคนมาดึงประตู แล้วก็พูดแบบเสียงดังเลยเป็นภาษาพม่า ผมตกใจมาก ผมก็เลยเหยียบออกมาเลย โอ้โห ใจหายแวบแล้วตอนนั้นผมคิดว่าผมจะโดนปล้นแน่เลย ดีที่ผมล็อกประตูไว้นะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ ก็เลยออกมาหน้าปากซอยนวมินทร์24 มันก็จะมีปั๊มบางจากอยู่ พอมีปั๊มเสร็จผมก็เติมน้ำมัน มีสายเรียกเข้ามาดัง โอ้โห ถึงบางอ้อแล้วครับ ผมกลัวไปเอง เพราะว่าเห็น เหตุการณ์เยอะมากที่แบบว่า มีปล้นน่ะ แล้วมันไม่ใช่คนไทยด้วยไง อันนี้ถ้าเขาอันนั้นผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เขาโทรมาก็เลย ไม่กล้าเข้าไปแล้ว เขาบอกว่าให้เข้าไปส่งให้หน่อย บอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าเสียเวลา
พี่มาส่งคืนได้ไหมเดี๋ยวผม ให้ค่าเสียน้ำมันครับ
ออกมาเอาได้ไหมอ่ะ ดีกว่าปะ
อ๋อตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนครับ
ผมอยู่หน้าปากซอยไอ้นี่เลย ตรงปั๊มบางจากครับมาเอาที่ปั๊มเนี่ยผมเติมน้ำมันอยู่
อ๋อครับครับครับ
ได้ไหมได้ไหมออกมาหน้าปากซอยนวมินทร์24อ่ะแล้วก็มัน
อ๋อ24ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันจะมีปตทใช่ไหมแล้วก็เลยมาแล้วก็มันจะมีบางจากอยู่อ่ะ ผมรอที่นี่นะ
อ๋อครับครับครับผมครับครับขอบคุณครับนะพี่
โอเคโอเคผมตกใจเมื่อกี้เลยเหยียบออกมาเลย
ครับครับครับ
โอเคครับ นี่ครับ ผู้โดยสารลืม ไว้นี่ลืมโทรศัพท์ไว้นะครับ เมื่อกี้ผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือผมมาส่งผู้โดยสารใน นวมินทร์24 เป็นพม่า3 คน แล้วแบบท่าทีแบบ น่ากลัว แล้วตอนนี้ มันเป็นซอยที่เปี่ยวมากนะครับ ซอยนวมินทร์24 ถ้าใครเคยมานะครับ ถ้าใครเคยเข้าไปอ่ะมันจะเป็นซอยตันแล้วก็เปี่ยวมากลึกมาก ทีนี้ผมไปจอดเสร็จปุ๊บส่งปุ๊บก็เลย ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูแล้วก็ ลงไปเขาก็ลงไปผมก็ค่อยถอยออกมาเพราะมันเป็นซอยตันไงต้องถอยรถออก และมืดเปลี่ยวมากอ่ะถอยถอยค่อยๆถอยช้าๆช้าๆช้าๆ พอไปถึงที่จะผมจะเข้าเกียร์เดินหน้าได้นะครับ มันมีคนมาดึงประตูแล้วก็พูดแบบเสียงดังเลยเป็นภาษาพม่าผมตกใจมากผมก็เลยเหยียบออกมาเลย โอ้โหใจหายแวบแล้วตอนนั้นผมคิดว่าผมจะโดนปล้นแน่เลยดีที่ผมล็อกประตูไว้นะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ ก็เลยออกมาหน้าปากซอยนวมินทร์ 24มันก็จะมีปั๊มบางจากอยู่ พอมีปั๊มเสร็จผมก็เติมน้ำมัน สาเหตุคือ มีสายเรียกเข้ามาดังโอ้โห ถึงบางอ้อแล้วครับผมกลัวไปเองเพราะเห็น เหตุการณ์เยอะมากที่แบบว่า มีปล้นน่ะแล้วมันไม่ใช่คนไทยด้วยไงอันนี้ถ้าเขาอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เขาโทรมาก็เลย ไม่กล้าเข้าไปแล้วเขาบอกว่าให้เข้าไปส่งให้หน่อยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าเสียเวลา ผมก็เลยบอกออกมาหาผมนะผมกลัวก็เลยพูดตรงๆว่า เนี่ยตามที่ผมคุยโทรศัพท์เมื่อกี้เขาโทรเข้ามาเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะหนีหรือว่าจะลักทรัพย์เขานะครับ แต่ผมกลัวไงผมไม่ไว้ใจก็เลยให้เขาออกมาที่ปั๊มบางจากดีกว่านะครับ ที่สว่างสว่างเดี๋ยวถ้าถึงเดี๋ยวถ้าเขามาเดี๋ยวผมจะขอเขาถ่ายคลิป โอเคโอเค ใจหายแวบแล้วเมื่อกี้แบบใจเต้นแบบกูโดนปล้นแน่เลยอะไรเงี้ยตอนนี้รอผู้โดยสารมาเอาโทรศัพท์ไม่กล้าเข้าไปรับนะครับ ให้เขามาออกมาตรง ปั๊ม น่ากลัวมากนี่โทรเข้ามาแล้ว ฮัลโหลครับ
พี่ออกไปยังครับ
อะไรนะครับ
ไอพี่ออกในปั๊มยังครับ
ยังผมรออยู่มาเลยอยู่
อ๋อครับครับผมขอบคุณครับ
บางจาก เลยปตท.ขึ้นมานะครับผมจอดรออยู่ในปั๊มเนี่ย
ครับครับครับ
โอเคโอเค นี่ กำลังมา ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ขับรถตอนกลางคืนนะครับปลอดภัยไว้ก่อน ถึงจะ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ ให้ระวังตัวไว้นะครับ นี่ต้องเอามาให้เขา บอกอยู่หน้าปากซอย เขาไปหาเราไม่ถูกนะครับ โอเค เนี่ยครับนวมินทร์ 24 ซอยนี้แหละ ซอยเกิดเหตุซอยต้นเรื่อง ไหนล่ะ นี่คนนี้กลุ่มแก๊งนี้3 คน เดี๋ยวให้เขา
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพื่อนก็เมาก็ผมก็ไม่สังเกต
อ๋อ ผมก็
ลงรถแล้วก็
โอ้เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปกันแล้วทำไมมาเปิดประตูผมได้จังผมก็เหยียบออกมาเลยแล้วกลัวนี่ ต่างคนต่างกลัว
ครับขอบคุณครับครับ
โอเคครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
3 คนนะดูดิ ไม่ได้ว่าครับแต่ว่า ก็น่ากลัวอยู่ เมื่อกี้เอาโทรศัพท์คืนมาละเหตุการณ์ระทึกขวัญ ผู้โดยสารเมาด้วยนะครับ เมาแล้วเขาหลับ แล้วตอนนี้ถึงที่หมายแล้วก็เพื่อนปลุกแล้วก็รีบลงไปลืมโทรศัพท์ ตอนนี้ ส่งเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปผมก็ถอยรถ เหตุการณ์นะ แล้วตอนนี้เขาก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้มาดึงประตูผมก็คิดว่าจะมาปล้นเลยหรือเปล่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเราขับรถตอนกลางคืนนะครับระวังนะครับใครที่ ขับรถตอนกลางคืนนะครับ เขากลัวเราเราก็กลัวเขานะครับไม่ใช่ว่าผู้โดยสารกลัวเราอย่างเดียวนะเราก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ KEP นี้ก็ ฝากเตือนภัยนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ